วันนี้เที่ยวไทยใจสีเขียว ขอร่วมพลคนรักธรรมชาติ เดินทางไปสัมผัสบรรยากาศสบายๆ ณ ชายทะเลตะวันออก ที่จังหวัดระยองค่ะ เริ่มต้นพาไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยอง ตื่นตากับอุโมงค์ใต้ท้องทะเลจำลอง เสมือนคุณได้สัมผัสสีสันธรรมชาติแห่งโลกใต้ท้องทะเลอย่างใกล้ชิด มากมายด้วยพันธุ์สัตว์น้ำที่สวยงามและหายาก พร้อมเรียนรู้วิวัฒนาการของเรือประมงและเครื่องมือจับสัตว์น้ำ จากนั้นมุ่งหน้าสู่ตลาดบ้านเพ ชวนกันจับจ่ายสารพัดสารพันอาหารทะเล ทั้งหมึกสดๆ ปลานานาชนิด และกุ้งตัวโตๆ หรือจะเป็นอาหารทะเลที่แปรรูปแล้วก็มีให้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ แล้วพาไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ล่องเรือสัมผัสธรรมชาติ และวิถีชีวิตชาวประมงแห่งปากน้ำประแส สายน้ำสำคัญของชาวระยอง ชมความยิ่งใหญ่ของเรือรบหลวงประแส ที่จอดสงบนิ่งหลังจากปลดระวางแล้ว ก่อนกลับแวะไปสัมผัสสายลมและเกลียวคลื่นกันที่หาดพยูน หรือจะเลือกมุมพักผ่อนสบายๆแบบกินลมชมวิวที่หาดพลา ชายหาดริมทะเลแห่งจังหวัดระยอง ก็รับรองว่าสวยงามไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย